เนาะเวลาเราขึ้นลงก็ขึ้นใช้ประตูข้างเอา ถ้าจัดแบบนี้เนี่ยมันก็จะใช้ที่วางแก้วได้ทั้งสองฝั่งเลยทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ แล้วก็ส่วนนี้ก็เอาวางคอมทำงานได้ เลิกใช้งานโต๊ะนี้เราก็พับเก็บแล้วก็ปูยาวแล้วก็นอนได้เลย ตอนนี้ก็นอนสบายแล้วนะอุ๊ยซ่า โอเค สวัสดีครับทุกคนทริคเที่ยว DiewMaDern นะครับ วันนี้เราจะมาทำรถส่วนตัวนะครับ ให้กลายเป็นรถคาร์แคมป์นะครับผมที่เราสามารถจะ ใช้ชีวิตในรถหรือว่านอนในรถได้นะครับ ผมก็มาดูกันก่อน บอกก่อนว่ารถแต่ละคันครับทุกคนมันก็จะไม่เหมือนกัน แต่สิ่งที่ทุกคนทำได้ก็คือต้องวางแผนต้องดูก่อนว่าเราจะเข้าไปอยู่ได้ยังไง ก็คือปรับพื้นที่ข้างหลังให้มันเรียบที่สุด แล้วค่อยเอาที่นอนหรือว่าเบาะอะไรครับเข้าไปวาง ของผมเนี่ย จำเป็นที่จะต้องเอาเบาะแถวที่สามออกนะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถพับให้มันเรียบได้นะครับ รถบางรุ่นสามารถพับเรียบได้เลย แล้วก็เข้าไปอยู่ได้เลย แต่ของผมไม่ได้ครับ ต้องเอานี้ออกนะครับผมโอเค ผมจะเริ่มจากการถอดเบาะนะครับ ซึ่งวันนี้ผมมีอุปกรณ์อยู่หนึ่งชิ้นที่จะ ถอดเบาะออกมานะครับ มาดูกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูเบาะนั่งแถวที่สองกันก่อนนะครับ ว่ามันเป็นยังไง เพื่อที่เราจะได้วางแผนได้ถูก อ่า Hondabrv นะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ผมอันนี้ใหม่ๆเลยนะ ยังไม่ได้แกะถุงพลาสติกออกเลยนะครับ เวลาพับง่ายๆครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ครับทุกคน หลังจากที่เราพับเบาะแถวที่สอง สองข้างเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะพับแถวที่สาม แล้วมาดูกันว่าปัญหาที่ผมทำไมผมต้องถอดเบาะแถวที่สามออกนะครับ อันนี้พับฝั่งขวาก่อน แล้วก็พับฝั่งซ้ายมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับทุกคน เราก็ดึงขึ้นไป ปึ๊บ อ่า พอดึงขึ้นครับทุกคนมันก็จะอยู่ประมาณนี้ มามาดูใกล้ๆ อ่า ตรงนี้นะครับเป็นเบาะคนขับ คนนั่งฝั่งซ้ายนะครับ และส่วนนี้เนี่ยจะเป็นเบาะแถวที่สองที่เราพับเมื่อกี้เนาะ เดี๋ยวโฟกัสก่อน อ่า แล้วก็สุดท้ายที่เราเพิ่งพับไปคือตัวนี้ครับ ทุกคนสังเกตว่ามันพับได้แค่นี้ครับ มันจะตั้งอยู่ตรงกลางเลย แทนที่มันจะมีพื้นที่โล่งนะครับ ผมจึงจำเป็นที่จะต้องถอด สองข้างก็คือตรงนี้กับตรงนี้ออก นะครับผมมันก็จะหลุดเลย เท่านั้นเองมันถอดง่ายครับ ผมเลยตัดสินใจที่จะถอด เราจะมาโฟกัสตรงที่ตรงนี้ครับ ไปถอดเลย ก็จะแน่นนิดนึงนะครับผม แต่ไม่มีน็อต ว้าว นี่ออกมาแล้วนะฮะ ว้ายแน่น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 จัดจัดแน่นสัดสัด จริงๆต้องมี ไขควงที่มันเป็นแบนๆเอามางัด แต่ผมดื้อไง อ่ามาแล้วมาแล้ว อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง อ่าโอเค เท่านี้เอง มันจะมีล็อกของมันครับขยับขยับ อืมโอเค มาแล้วครับสองฝั่ง เรียบร้อยนะครับเป็นฝาครอบเฉยๆแล้วก็จะเห็นหัวน็อตนะครับสองฝั่งฝั่งนี้แล้วก็ ฝั่งนี้นะฮะ และอีกอันหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีแบบฝั่งข้างหน้าอีกสองตัวเหมือนกันเราต้องเอาฝาครอบออกแค่นั้นเอง อ่าฝาหน้านะครับผมถอดเรียบร้อยแค่ดึงออกมาเฉยๆนะครับเบอร์อะไรเนี่ยเบอร์สิบสอง สิบสองอ่ะลองดู อ่าใช่ครับเบอร์สิบสอง อืมต้องเบาๆครับรถใหม่ <laughs> รถใหม่แต่ก็แกะเลยนะครับไม่ยากนะครับไม่ยากอย่างที่อย่างที่คิดเพราะว่าเบาะหลังมันเป็นพับปกติ อ่าแต่ถ้าเกิดว่ามีระบบไฟฟ้าระบบอะไรมายุ่งเนี่ยผมก็ไม่กล้าถอดเหมือนกันอันนี้มันแค่เป็นน็อตสกรู เป็นแค่น็อตสกรูแบบ หลังสองข้างหน้าสองอย่างเงี้ยก็เลยแบบ ไม่มีปัญหา ง่ายมากครับ อ่าถอดเสร็จสองตัวก็พับมันลง พับมันลงมา แล้วเราก็ไปถอดข้างหน้าต่อตัวนี้ครับอีกสองตัว ตัวที่หนึ่งแล้วก็ฝั่งนี้ตัวที่สอง แค่นี้เองมันก็จะหลุดแล้วนะครับโอเคไป ยกออกได้เลย อืมต้องระวังนิดนึงนะครับ โอเค แค่นี้ก็หลุดแล้ว อ่า เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราเอาเบาะไปเก็บก่อนแล้วมาดูว่าในรถมันจะเป็นยังไง โอ้ย <coughs> โอเคครับทุกคนก็เรียบร้อยครับผมเราก็จะมีพื้นที่ในการใช้ชีวิตอยู่ข้างในรถแล้วนะครับ ระยะมันค่อนข้างกว้างนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะนอนให้ดู โอ้ย ถ้านอนแบบนี้นะครับ หัวจะชนพอดี แล้วก็เท้าก็จะอยู่ประมาณนี้นะฮะ แต่ยังไม่ได้ปรับพื้นนะครับ มันก็ยังแบบจะมีแบบเป็นหลุมเป็นอะไรสักนิดนึง เดี๋ยวอึ๊บผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะ หาไม้อะไรมาใส่ก่อน แต่ว่าเท้าอะครับมันก็จะโผล่นิดนึง ผมสูงหนึ่งร้อยหกสิบหกครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเผื่อถ้าเราใส่เต็นท์ท้ายรถนะครับ ผมก็น่าจะโอเคละ ประมาณนี้ครับผมทุกคน ทดสอบอ่าลองดูก่อน อันนี้ทดสอบนะครับ แล้วเราก็เอาหมอน ใส่เข้าไป อันนี้คือยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ถอดถอดเบาะแล้วก็ เอาไปวาง แค่นี้ก็แค่นี้ก็นอนสบายแล้วนะ คนเดียวสบายเลย แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราปรับพื้นอะไรให้มันกว้างๆ แล้วก็มันก็จะ มีพื้นที่ แล้วก็ นอนสองคนก็โอเคเลยครับ ก็ได้ อ่า นั่งแล้วก็ทำงานได้ อืม แค่นี้ก็มีพื้นที่ครับ นี่หนึ่งคน แล้วก็ข้างนอกก็ทำอะไรก็ได้ เนาะ แต่พื้นที่ถ้าคนเดียวเนี่ยคือแบบสบายสบายเหลือๆเลย แต่ถ้าสองคนก็ พอได้นะครับ ครับทุกคนก็เราก็จัดเป็นแบบมุมนี้ก็ได้เนาะ เวลาเราขึ้นลงก็ขึ้นใช้ประตูข้างเอานะฮะ แล้วก็ส่วนนั้นก็จะเป็นเต็นท์ข้างหลังไป ประมาณนี้ครับ ก็ถ้าจัดแบบนี้เนี่ยมันก็จะใช้ที่วางแก้วได้ทั้งสองฝั่งเลยทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ แล้วก็ส่วนนี้ก็เอาวางคอมทำงานได้ อ่ะลองคิดภาพตามนะครับ ถ้าเกิดว่าข้างหลังเนี่ยเราก็มีแบบเต็นท์นะครับผมเวลาเราเลิกเลิกใช้งานโต๊ะนี้เราก็พับเก็บแล้วก็ปูยาวแล้วก็นอนได้เลยอะไรประมาณนี้ครับเนาะเดี๋ยวเราไปดูการปรับพื้นอีกทีหนึ่งนะครับ มารีวิวแค่นี้ก่อน โอเคครับผม